นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีวันพฤหัส นะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากลูกค้ามาเปิดนะคะ กระสอบผ้าดูงานสวยๆเหมือนเดิมลูกค้า นะคะ ในไลฟ์มีราคาพิเศษให้ทุกลูกเหมือนเดิมนะคะ จนตอนนี้แบบว่าหลายๆคนนะติดแล้วแม่รอ F ลูกในไลฟ์นะ เพราะว่าได้เห็นของสวยๆด้วยราคาพิเศษด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดพลอยแล้วก็หน้ากล้องวันนี้น้องแบมนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาแม่ วันนี้เดี๋ยวเปิดหลายงานนะ อาจจะได้ประมาณสัก 2-3 ลูกเนาะเช้านี้เปิดให้ก่อนนะคะก่อนช่วงบ่ายเดี๋ยวช่วงบ่ายมาต่องานนะคะ ราคาพิเศษให้อีกลูกค้าเช้ามานะคะน้องๆน่าจะจั่วหัวไว้แล้วเนาะว่ามีงานอะไรบ้างวันนี้แนวแฟชั่นนิดนึงนะคะแฟชั่น summer แฟชั่นหน้าร้อนแฟชั่นเอ้ยช่วงนี้ขายอะไรดี ช่วงนี้พี่นึกไม่ออกลูกค้า อยากได้งานประมาณแฟชั่นไปขายนะ วันนี้ดูได้เลยมีทั้งแบบว่าเสื้อแฟชั่น อันนี้ก็ด้านหน้านี่เลยเสื้อแบบสะดุ้งแม่ผ้าสะดุ้งผ้าสะดุ้งนะคะป้าย KING แล้วก็มีตัวแจ็คเก็ตด้วย ใครอยากได้แจ็คเก็ตแบบใส่คลุมนะ สวยๆแฟชั่นรอเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดงานโปรเดทไหมพรมให้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์2แชร์ไปนะคะ ขอคนละ 2-3 คอมเมนต์ส่งสติกเกอร์มาได้เลยค่ะ ลูกค้าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้เลยลูกได้เลยได้เลย ตัวข้างหน้านี้ลูกค้า วันนี้นะ เหมือนเดิมลูกค้าหนูไม่มีอะไรมากแม่ ถ้าพี่ F รีวิวหนูในไลฟ์นะ ได้ส่วนลดปังๆไปเลยทุกลูก500 บาท นะ แต่ถ้าตามไป F ย้อนหลังนะแม่นะ ส่วนลดมันจะได้แค่300ไงแม่ ส่วนลดจะได้น้อยไงอยากให้ F ถ้า F ถูกใจแล้ว F หน้าไลฟ์ได้เลยไม่ต้องลังเลนะคะแอดยังไม่รวมยอดให้รอแป๊บนึงนะคะพี่แมนจ๋าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะน้องๆแอดมินกำลังเร่งให้เลยค่ะวันนี้แชทเยอะนิดนึงแชทค้างมาจากช่วง เมื่อวานนี้อุ้ยลูกค้าป้าย YC เปิดจองไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะป้าย YC มีงานยังว่างจองหลายงานลูกค้าคอกลม YC คอกลม YC ใครอยากได้สเวตเตอร์คอกลม YC งานเสื้อแฟชั่นป้าย YC นะคะ เมื่อวานนี้เปิดจองไปแล้วลูกค้า งานแบบว่าปังมากนะคะ งานปังมากแล้วก็ป้าย YC อันนี้คือสามารถแบบว่าทยอยจัดส่งให้ได้เลยนะคะ ตัวไหนที่มีของมีสต็อกอยู่นะคะ น้องๆก็คือแจ้งยอดไปแล้วลูกค้าสามารถโอนไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเข้ามาแล้วลูกค้าขอคนละ1แชร์2แชร์ค่ะ วันนี้เปิดงานสวยๆเหมือนเดิม เปิดงานสวยๆเหมือนเดิมวันนี้นะคะตัวแรกลูกค้าขาเป็นงานรหัส H62 อ๋อ H62 อ่ะเดี๋ยวให้หลังบ้านปักหมุดมาให้ลูกค้านะคะ H62 ค่ะพี่โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่วาดนะคะส่งสติกเกอร์มาแล้วก็พี่ณภัทร GG มาให้ด้วยขอบคุณมากช่วงนี้ลูกค้าคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะ GG อะไรอย่างเงี้ยทักทายอยากสอบถามแอดมินอะไรมีงานอะไรบ้างตัวนี้อยากได้มีไหมสอบถามคอมเมนต์มาได้เลยนะคะลูกค้าตัวแรกขออนุญาตเปิดเป็นงานผ้าสะดุ้งนิดนึงเอาใจคุณแม่บ้านหาเสื้อแฟชั่นนะคะแนวแบบว่าลายดอกลายดอกเยอะๆใครชอบสีสดๆสีจัดๆนะลูกค้าดูเลยวันนี้ H62 ค่ะเป็นงานเสื้อผ้าสะดุ้งนะคะผ้าสะดุ้งผ้าเด้งแล้วก็จะมีติดพวกงานแบบ C2 ลวดลายลายดอกเนี่ยลูกค้านะคะตัวนี้สวยนะน้องแบมโชว์ได้เลยค่ะตัวนี้ประมาณ400ลูกค้า400 500ตัวประมาณนี้ผ้าเด้งๆผ้านิ่มๆผ้าเย็นๆนะคะออกทุกทรงเน้นลายดอกไว้ก่อนเอาดอกไว้ก่อนลูกค้านะจะถูกจะแพงขอแบบแดงๆดอกๆไว้ก่อนจริง เมื่อกี้ไปเวทุจีนได้เลยนะคะเสื้อแฟชั่นได้หมดคุณแม่บ้านเนี่ยสไตล์คุณแม่บ้านชอบผ้าเย็นๆแม่แล้วก็จะมีอย่างนี้นี่
ใช่
C2 ไปนี่ C2 C2 อ๋อ C2 บางคนเป็นใส่แซบไง
ใช่
ชอบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอันนี้ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นได้นะพี่เน้นลายดอกไว้ก่อนราคาปักหมุดมาแล้วแล้วตัวนี้จัดโปรอยู่ด้วยปกติอยู่ที่ 5,900 กุมภานี้พี่ขาโปรโมชั่นหลายๆตัวหนูหมดเขตแค่เดือนแค่เดือนมกรานี้ขออภัยนะคะหลายๆตัวโปรโมชั่นหนูแค่สิ้นสุด31มกรานี้นะตัวนี้ก็เหมือนกันจากปกติ 5,900 เดือนนี้จัดโปรเหลือแค่ 4,900 บาท เราได้เยอะด้วยเนี่ยใครชอบแฟชั่นลายดอกอย่างเงี้ยค่ะพี่บางตัววินเทจนะคุณแม่บ้านตัวนี้จะออกดีผ้าจะออกแบบว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นผ้าเด้งพี่ผ้าเด้ง C2 ผ้านิ่มๆเย็นๆใส่สบายนะคะขายดีตัวนี้แล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วด้วย H62 รู้สึกจะเหลือแค่ประมาณ 3-4 ลูกแล้วพี่ 4,900 รีวิว F ในไลฟ์วันนี้นะใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยหนูลดเพิ่มให้500 บาทค่ะพี่หา ตัวนี้ดูไปเพลินๆนะเพราะว่าออกสีสันดีมากตั้งแต่หัวยันท้ายกระสอบนะคะทรงเชิ้ตอ่ะนะคะทรงวินเทจนะวัยรุ่นแม่บ้านได้หมดเลยแล้วตัวนี้คือพลอยชอบมากเพราะว่าสีมันเยอะใครที่เป็นสายแบบชอบแบบ สีเจ็บๆนะลายแบบสวยๆลูกค้านะคะขึ้นไม้แล้วคือแบบสะดุดตามากแม่ขากระสอบ 4,900 ประมาณ 400-500 ตัวประมาณนี้จะออกแขนยาวแขนกุดแขนสั้นออกทุกทรงเลยแต่เน้นไปที่ทรงลายดอกแล้วก็เป็นแบบสไตล์พวกผ้าเด้งนิดนึงนะเน้นไปที่ผ้าเด้งใครมาหาผ้าเด้งผ้าสะดุ้งนะลูกค้า เปิดเป็นตัว King H62 ได้เปิดเป็นตัว King H62 ได้เพราะว่า สีดีมากนะคะสีสันดีมากลูกค้า แล้วได้จำนวนตัวเยอะด้วยนะคะหนูเอาดอกๆขึ้นมาเลยลูกดอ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 กมาเอาดอกดอกมาตัวไหนสีจืดไม่ต้องเอาขึ้นดอกดอกให้ลูกค้าดูได้เลยแม่ว่าสีมันแบบว่าจี๊ดจ๊าดม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะเยอะหมดนี่เห็นไหมสวยมาก แดงเป็นแดงแม่แล้วรุ่นนี้หนูเหลือแค่ประมาณ 3-4 ลูก H62 ราคาโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะลูกค้าเมื่อวานนี้มีอัปเดต ราคาตัวโปร 1,900 เนาะนะคะ อัปเดตราคาโปร 1,900 ไปแล้วบางรายการนะคะแล้วก็โปรโมชั่นที่จัดเดือนมกรานะลูกค้าอัปเดตยังมีปักหมุดไว้อยู่บนหน้าเพจ Facebook เลยลูกค้าไปดูราคาโปรได้บางตัวหมดไปแล้วไม่ได้ต่อโปรเพิ่มนะบางตัวที่ยังจัดโปรอยู่ยังมีของอยู่รีบสต็อกเอาไว้ได้เลยนะคะหลายๆตัวแม่ไม่มาเพิ่มแล้วหลายๆรายการเดือนนี้โปรเดือนสุดท้ายนะคะต่อโปรกันมาหลายตัวต่อโปรมาประมาณ2เดือนแล้วพี่เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะเดือนหน้าหลายๆตัวไม่ได้จัดโปรแล้วเพราะฉะนั้นรีบ F ได้ซื้อตุนซื้อเก็บเอาไว้ได้ตอนราคาดีๆซื้อเอาไว้ได้เลยนะคะลูกค้ายกอันนี้90โลค่ะพี่ไม่ใช่งานจัดแบ่งไม่ใช่งาน45โลนะราคานี้คือ90โล จุกๆ90โลสวยๆเลยนะคะลูกค้ามันจะแบบว่า ออกแบบผ้าเย็นๆพี่ผ้าสะดุ้งอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆผ้าสะดุ้งผ้าเด้งพี่มันจะออกแบบผ้าประมาณนี้ไม่หนานะไม่หนาผ้าเย็นๆใส่สบายค่ะถูกใจ แม่บ้านลงตลาดแม่ นะคะเพราะว่าดอกเยอะมากนะคะลายดอกเยอะมากลูกค้าอันนี้หนูแขวนได้เลยลูกนี่สีๆนะคะแขวนได้หมดเลยนะคะลายแบบว่า วินเทจก็ออกสไตล์นี้เลยใครจะรับรีวิวค่ะพี่พิมพ์รับรีวิวได้เลยนะลูกนี้จะเหลือแค่ 4,400 บาทนะคะเหลือแค่ 4,400 จ้ะพี่จ๋า มาเอาหน้าร้านได้วันนี้นัดลูกค้ามารับผ้าหน้าร้านกันหลาย หลายเจ้าเลยนะคะมารับเองหน้าร้านวันนี้หลายเจ้าเลยลูกค้านะใครอยากมาเอาเองหน้าร้านก็มาได้เลยกลัวว่านะคะจะได้ของไม่ทันได้ของไม่ทันขายนะพี่นะออกต่างจังหวัดช่วงนี้จะเผื่อเวลานิดนึงกันนะคะลูกค้าเผื่อเวลากันนิดนึงเพราะว่านะคะ Business Idea ก็อาจจะแบบว่าล่าช้านะในบางพื้นที่นะจ๊ะแล้วก็ลูกค้าเร็วๆนี้นะช่วงประมาณ เดือนกุมภาเดี๋ยวจะมีเปิดบริการนะคะให้ลูกค้าเข้าซื้อสินค้าหน้าร้านได้7วันทำการเลยเดี๋ยวรออัปเดตรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรออัปเดตรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะลูกค้าตัวนี้สีสวยอันนี้ดูไปเพลินๆได้เลยลูกค้าออกงานแต่งอะไรออกงานลายเจ็บๆลายสีดอกๆเยอะมากแล้วมีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะจำนวนตัวก็ประมาณ400นะคะประมาณนี้400ลูกค้า90กิโลเยอะมากนะแล้วที่พลอยชอบคือมันออกแบบ C2 วัยรุ่นบางตัวเป็นงานวินเทจเอาสายวินเทจได้นะคะสายวินเทจก็เล่นได้รุ่นนี้แล้วแต่ลูกค้าจะจัดร้านแล้วแต่จะแยกคัดทรงเนาะ ข้างหลังน้องแบมบี้ข้างหลังแบมบี้สวยมากลูกค้านี่เดี๋ยวให้น้องแบมโชว์ในราวให้ดูก่อนรอบหนึ่งโชว์ในราวให้ดูก่อนรอบหนึ่งลูกค้า เฉลี่ยประมาณตัวละกี่บาทแม่ 4,900 แม่หารสัก400ตัวก็ได้ 4,900 นะคะแม่หารสัก400ตัวนะลูกค้าตกต้นทุนน่ะตัวละประมาณ12-13 บาท ขาย35 3ตัวร้อยน่ารัก ราคาน่ารักเลย35 3ตัวร้อยนะคะ50 2ตัวร้อยแต่ราคาประมาณ35 3ตัวร้อยนี้ลูกค้าเอาไปทำกันดีดีเลยเอาไปทำกันดีเลยใครจะ F หน้าไลฟ์ F ได้เลยลูกค้าสีดีมาก สีสันแบบว่าสะดุดตาอร่ามจิตอร่ามใจ นะคะสีดีมาก ยกลูกไปเลยแขนสั้นแขนยาวว่าไปนี่หูดอกเป็นดอกนะอ๋อ แล้วไซส์ดีนะไซส์ไม่ได้เล็กนะพี่อยู่ประมาณแบบ XL มีจ้ะนะคะ S M L XL มีผสมค่ะนะคะคละไปเลยคละทรงคละไซส์ไปเลยแต่เน้นลายดอกไว้ก่อนตัวนี้ดอกชนะเลิศมาก สีชนะเลิศดอกชนะเลิศมากเดี๋ยวมีต่องานแจ็คเก็ตด้วยนะคะมีต่องานแจ็คเก็ตมีต่องาน ไหมพรมเดทนะคะวันนี้ประมาณเช้าๆนี้อาจจะได้ประมาณ 3-4 งานก่อนลูกค้า 3-4 งานนะคะอุ้ยสีดีมากยายแบม ส่วนลดลูกรีวิวหนูให้ F หน้าไลฟ์500นะพี่ถ้าตามไป F ย้อนหลังจะเหลือแค่300นะส่วนลดนะคะใคร F ได้ F เลยนี่สีสวยยายแบมดอกเป็นดอกเห็นนะ พี่ค่ะ FJ81 เช็คราคาได้ KR 107ไอ017นะแม่ 8-9 พันแล้วนะงาน FJ เอาดอกดอกสดๆอย่างนี้เทียบกับ FJ81 ลูกเป็นหมื่นแม่ค่ะตัวนี้ราคาพิเศษจริงๆจัดโปรให้เหลือ 4,900 เน้นมาไวไปไวอุ้ยสีพาสเทลก็สวยลายดอกก็สวยแล้วมันออกดอกเยอะมากใครเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าขาฝากกดแชร์ด้วยนะฝากแชร์ไลค์ด้วยนะคะพี่จ๋าวันนี้เปิดอยู่ประมาณ3งาน3งาน4งานนะโอ้เช้าเช้าพี่วราพรบอกว้าวมากจริงพี่สีสวยนะ เสร็จสีสดมากแล้วผ้าออกใหม่ด้วยถ้าเป็นงานป้ายคิงบอนไซแพนด้าพี่ขาตีได้เลยผ้าใหม่ออกเยอะ ผ้าใหม่แบบมือหนึ่งอ่ะออกเยอะนะลูกค้าแล้วรุ่นเนี้ยเป็นผ้าแบบแฟชั่นสะดุ้งรุ่นนี้เอาไส้มันกลับออกจากแขนไปไว้ตรงตัวมัน นะคะ <laughs> มันเป็นซับในมันเป็นงานสองชั้นนะคะพี่ซอฟตัวนี้สีสดมากเผื่อสนใจหาเสื้อลายดอก สวยๆนะพี่ FJ81 หนูลูกหลักหมื่นตัวนี้หนูขายแค่ 4,900 นะคะวันนี้เอาป้ายคิงมาเซลให้ราคา 4,900 แล้วก็มีแค่4ลูกมีแค่4ลูกเลย4ลูกโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะหลายตัวนะลูกค้าโปรหมดที่สิ้นเดือนนี้นะโปรเดือนกุมภาตอนนี้เริ่มแล้วตอนนี้กำลังนะคะจัด เรียงให้กำลังเขาเรียกว่าจัดโปรโมชั่นทำโปรโมชั่นเดือนกุมภาให้หลายตัวไม่ได้ต่อโปรนะพี่หลายตัวหมดแล้วหมดเลยหลายตัวหมดแล้วหมดเลยไม่ต่อโปรเพิ่มแล้วนะคะใครจะ F รีวิวลด500นะเหลือ 4,400 หรือใครจะไปเอาลูกใหม่ก็ได้แจ้งเลย King H62 ลูกค้า H62 นะเสื้อสะดุ้งแฟชั่นนะคะเสื้อสะดุ้งแฟชั่นตัวนี้90โลค่ะพี่90โลนะคะสวยนะ เหมาะเลยเนี่ยเดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยหาของกันให้ควักเลยลูกค้าสะดุ้งมาน้อยสะดุ้งแต่ละล็อตไม่มาเยอะตัวนี้ก็ได้มาแค่ไม่กี่ลูกเองไปคิงตัวนี้สีออกดีทุกลูกลูกค้าสีออกดีทุกลูกแขวนขึ้นไม้ขึ้นราวนี่ข้างหลังคือแบบยังไม่ได้รีดนะตัวนี้แทบไม่ต้องรีดพี่ถ้าเป็นพวกผ้าสะดุ้งนะไม่ต้องรีดเลยผ้าเขาทิ้งตัวผ้าเขาผิวผ้าเขามีน้ำหนักนะคะยกลูกไปก็แขวนขึ้นไม้ได้เลยจ้ะแขวนขายได้เลยค่ะพี่ประมาณ 400-500 ตัวโดยประมาณ นะคะโดยประมาณนะใครชอบสีสดๆเจ็บๆมิ่นแม่ดูอีกครึ่งลูกนะดูชั้นผ้าอีกครึ่งลูกข้างหลัง สีอย่างสดเลยนะคะเนี่ยใหม่ทุกตัวกริบเลยนะคะแล้วผ้าจะเป็นผ้าเด้งๆผ้าแบบทิ้งตัวลูกค้าแขนกุดแขนสั้นแขนยาวอันนี้สไตล์แบบคุณแม่บ้านนิดนึงนะสไตล์คุณแม่บ้านนะพวกเสื้อสะดุ้งนะคะไม่ต้องไปพูดถึง KWE ไม่ต้องไปพูดถึงป้ายแบบว่าเกาหลีนะมาน้อยลูกค้าตัวนั้นแทบจะไม่มาเลยตัวนี้เอามาจัดโปรให้แทนเวียนกันมาเวียนกันมานะลูกค้านะป้ายคิงป้ายบอนไซป้ายแพนด้า ป้ายไหนมาก่อนเห็นของแล้วเอาได้เลยพวกนี้ราคาดีราคาไม่แรงราคาไม่แรงนี่สีสวย บางทีวัยรุ่นเขาเอาไป match เป็นงานวินเทจได้เลยพี่นะคะบางตัวก็เป็นแบบ C2 นะ C2 วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ น่ารัก ถูกใจถูกใจแถวบ้านหนูตลาดบ้านหนูเนี่ยขายดีเลยนะสีแบบว่าสะใจมากแล้วมีแค่4ลูกสุดท้าย หมดแล้วจะเป็นราคาเดิมนะแม่นะหมดแล้วจะไม่ได้ราคาโปรแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้รีบ F ได้ F เลยวันนี้เดี๋ยวเปิดงานให้อีกตัวมีตัว H4 เนาะมีงานเดทไหมพรมด้วยเห็นลูกแตกๆเดี๋ยวเอามาเปิดรีวิวให้ดูเลยแม่นะคะเดี๋ยวเอามาเปิดรีวิวให้ดูเลยวันนี้ลูกค้าใครจะ F ลูกรีวิว F ได้เลยหรือว่าจะเอาลูกใหม่ได้เอาเลยจ้ะนะคะเอาได้เลยเอาได้เลย ดอกมีอะไรมีลูกค้า ออกหลายแบบนะบางคนก็ชอบเปิดซื้อคู่ไปกับไอ้นี่เลยพี่แนวทูนิกเปิดคู่กับงานทูนิกเลยทูนิกก็มาแล้วนะลูกค้าใครรองานทูนิกอยู่นานแล้วไม่ได้มาเลยทูนิก KWE นะคะ710มาแล้วมาแล้วอุ้ยสวยหล่านี่ เป็นงานผูกคอวัยรุ่นลายดอกเห็นไหมไม่ได้มีแต่คนแก่เด้อไม่ได้มีแต่แม่บ้านวัยรุ่นก็มีค่ะพี่พวก C2 อะ C2 C2 วัยรุ่นมีผสมด้วยแล้วรุ่นนี้คือขายโปรนะ 4,900 รีวิวลด500ค่ะตัวแรกดอกมาก่อนเลยนี่จัดสีสดๆให้เลยข้างหลังยายแบมสวยมาก นะคะจัดสีสดๆให้เลยลูกนี้90โลนะคะ ลูกนี้90โลนะลูกค้านะ90โลนะ90โลรหัสอะไรคะตัวนี้ King H 62ค่ะพี่ H 62นะป้าย King ป้าย King ป้าย King H 62นะคะลูกค้า เยอะมากได้เยอะนี่ใหม่ป้ายห้อยเลยค่ะ ใหม่ป้ายห้อยเลยนะคะใครอยากได้ลูกรีวิวนะลูกค้ารีบ F ได้เลยค่ะตามมา F ได้เลยนะลูกค้า 4,900 4,900 อุ้ยใหม่อีกตัวหนึ่งแล้ว ใหม่ป้ายห้อยเลยคนละคนป้ายเดียวกันเลยอุ้ย สีดี นะคะ ลูกใหม่ยังมีค่ะนะคะลูกใหม่ยังมีค่ะพี่ ลูกใหม่ยังมีนะผ้าใหม่ด้วยลูกค้าผ้าออกใหม่เยอะมาก นะคะเหมือนงานมือหนึ่งเลยแล้วก็ตัวนี้มีสต็อกลูกใหม่ยังมีค่ะนะคะ 4,900 H62 King H62 นะคะ King H62 จ้ะ กางเกงสะดุ้งก็มีนะลูกค้า H6263 นะคู่กันเลยซื้อเสื้อสะดุ้งด้วยเอากางเกงสะดุ้งด้วยลายๆอย่างนี้ไปลงตลาดได้ตัวนี้เหมาะลงตลาดมากๆนะยิ่งใครที่เป็นแบบโอ๊ยตลาดพี่ไม่ได้เป็นงานมินิมอลนะตลาดพี่เน้นดอกๆสวยๆหยิบรุ่นนี้ได้เลย
ตรุษจีนสงกรานต์
ยาวๆพี่รุ่นนี้ขายดีนะช่วงสงกรานต์เพราะว่าดอกเยอะ นะขายดีนะรุ่นนี้ดอกเยอะติดดอกเยอะดอกทั้งลูกเลยสีสีสดๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็คลาสไซส์ด้วย S M L XL ลูกค้า ใหม่ป้ายห้อยมีออกอีกแล้วเห็นไหม ซื้อคู่ลูกค้าซื้อคู่กับพวกทูนิกพวกเสื้อชีฟองแฟชั่นนะลูกค้าจัดโปรหลายตัวมากรีบ F เลยรีบ F รีบเอาได้โอ้ยข้างหลังรุ่นนี้ดันเข้าไปเลยลูกดันเข้าไปเลยแขวนให้เต็มราวได้เลย แขวนเต็มราวแล้วพี่งานน่าซื้อมากแล้วพี่ขายแบบ35 3ตัว100เอาราคาแบบว่าราคาแบบบ้านเรานะ ประมาณนี้ลูกค้าไปอยู่กันประมาณ35 3ตัว100แล้วผ้าใหม่มากบอกเลยลูกค้ามุงพี่ ลูกค้ามุงรีบ F กันเลยอ่ะเพราะว่าดอกเยอะแล้วผ้าใหม่มากเดี๋ยวให้โชว์ นะคะในไม้ใกล้ๆลูกค้าเดี๋ยวให้โชว์ในไม้ใกล้ๆแล้วออกหัวได้ทุกตัวเพราะว่าดอกทั้งนั้นเลย งานดอกงานสีสันทั้งนั้นเลยจ้ะนะคะ90 โล 4,900 ลูกค้า90 โล 4,900 นี่90 โล 4,900 นะลูกค้า ใหม่ป้ายห้อยเลยนี่สวยมากตำหนิน้อยพี่นะคะ วัยรุ่นมี สีสันสีสันเยอะรีวิวยังว่างนะแล้วก็ยังมีลูกใหม่อีก3ลูก มีลูกใหม่อีก3ลูกลูกค้า หมดแล้วนะหมดแค่นี้เลยราคาโปร49นะคะแล้วก็นี่แววๆมาแล้วนะลูกค้านะ เดือนหน้าปรับราคาขึ้นแล้วก็มีบางตัวไปไม่ได้ต่อโปรนะ ลูกค้า F ตัวไหนได้ F เลยเดี๋ยวของหมดแม่เดี๋ยวหมดราคาโปรด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีไลฟ์เพิ่มด้วยจะมีเปิดตัวไหนบ้างรอติดตามลูกค้านะคะ มีเปิดตัวไหนบ้างรอดูเลยรอดูเลยลูกค้าวันนี้ ใครที่จอง YC มานะ มีจอง KWE มีจอง YC เนาะช่วงที่ผ่านมาลูกค้าสามารถโอนยอดได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยของหลุดจองแล้วนะแม่นะเขาจะปล่อยของหลุดจองแล้วนะ F เอาไว้มีลูกค้ามีน้องแอดมินแจ้งยอดตัวไหนไว้ลูกค้าขา นะคะทยอยโอนยอดได้เลยนะคะตอนนี้จะให้สิทธิ์ลูกค้าพร้อมโอนก่อนนะคะลูกค้าค่ะให้สิทธิ์ลูกค้าพร้อมโอนก่อนนะคะ F ตัวไหนได้รีบโอนไว้เลยลูกค้านะคะป้าย YC เมื่อวานนี้มีตัวเขาเรียกว่า จองกันนะหลายรายการเลยนะคะวันนี้ก็ทยอยจัดส่งให้แล้วอุ้ยใหม่ป้ายห้อยเลยนี่อีกหนึ่งตัวสองตัว ป้ายนี้นี่พี่อะไรอ่ะพี่สุธารัตน์พี่สุธารัตน์รับรีวิวนะคะพี่สุธารัตน์แคปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ พี่สุธารัตน์แคปเลยนะในกองยังมีดอกๆอีกเยอะเลยงานหัวหัวทั้งนั้นพี่ใหม่ป้ายห้อยมีผสมค่ะนะคะพวก C2 วัยรุ่นก็มีวินเทจได้แม่บ้านได้ตัวเนี้ย35 3ตัวร้อยนี่คือลูกค้ามุงพี่เพราะมันออกผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่เลย S M L XL ค่ะคลากันเลยพี่สุธารัตน์แคปแล้วดันหนึ่งได้เลยนะคะทัก inbox หาน้องแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวหนูไปเปิดงาน H4 ต่อเป็นแจ็คเก็ตลูกค้าเดี๋ยวมีเปิดแจ็คเก็ตให้ต่อแล้วก็เดี๋ยวมีเปิดเดทไหมพรมให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ นะคะ ตัวนี้สวยค่ะพี่ใครจะเอาลูกใหม่ไหมอีก3ลูกนะ 4,900 ลูกค้า 4,900 4,900 ขายหน้าร้อนขายดีมากผ้าสะดุ้งพี่นะคะใครเคยเล่นพวกงานของป้าย KWE นะหรือว่า SJ81 อย่างเงี้ยค่ะพี่นะคะตัวนี้ต้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าดอกเยอะไม่ติดกีฬาด้วยงานแฟชั่นนะล้วนๆเลยไม่ติดผ้าโพลีกีฬานะคะออกคลาทรงเลยแขนสั้นแขนยาวนะทรงเชิ้ตสวมหัว ผ้าเด้งผ้าสะดุ้งค่ะ นะคะ ตัวนี้เกรดแฟชั่นปกติเทียบนะถ้าเทียบก็จะเป็นพวก FJ81 เลยงานญี่ปุ่นนะคะเทียบกันกับงานญี่ปุ่นเลยแต่ญี่ปุ่นคือราคาเด้งไปลูกละหมื่นกว่าแล้วแม่นะคะตัวนี้เอามาจัดโปรให้คือเน้นงานราคาประหยัดแม่ขายลงตลาด แม่ลงตลาดราคาก็แบบว่า35 50 60ประมาณนี้เนาะเต็มที่บ้านเราพี่นะคะเอางานไม่ต้องแพงมากเนี่ย 4,900 จัดได้เลยลูกใหม่ยังมี H62 ลูกค้า นะคะแต่ราคาจะไม่ได้ส่วนลดเหมือนพี่สุธารัตน์นะพี่สุธารัตน์จะ F หน้าไลฟ์เนี่ยแล้วก็โอนได้เลยนะคะเดี๋ยวรอน้องแอดมินสรุปยอดให้พี่สุธารัตน์เหลือ 4,400 แต่ถ้าลูกใหม่จะเป็นราคา 4,900 นะลูกค้านะ ลูกใหม่ 4,900 มีขน fur เทียมป้ายไหนตัวปังๆบ้างไหมขน fur เทียม H60 ได้ค่ะพี่ป้ายคิงตัวนี้เลยแฟชั่นออกดี90 โลราคาดีหรือว่าไม่แน่ใจ KWE ติดจองหมดหรือยังนะคะ H62 หนูราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท90 โลนะแต่ถ้าชอบงานญี่ปุ่นก็จะมีตัว W25B อีกรุ่นหนึ่งแต่ว่า45 โล 3,900 นะคะก็แนะนำขายดี2